แน่ รู้นะว่าดูแลชอบใจ ชอบใจแล้วก็ติดตาม กดกระดิ่ง และทั้งหมดด้วยนะครับ ถ้าดูแล้วชอบใจนะ
โอเคครับ ก็ขอกราบสวัสดีคนดู7,530,031คนดูที่ไม่เข้ามาอยู่กันดูกันอยู่นะตรงนี้ด้วยนะครับ แล้วกูจะสวัสดีทำไมวะเนี่ยเข้ามาดูกูเนี่ย นะครับ ก็คลิปวิดีโอนี้ผมมาสอนการ ลงปลั๊กอินนะครับ แล้วก็ การทำ เข้าเซิร์ฟเวอร์เบื้องต้นนะครับ ก็ สำหรับผู้เล่น Minecraft ใหม่นะครับ ถ้าทุกคนอยาก เข้าเซิร์ฟเวอร์หรือว่าเล่นเซิร์ฟที่ผมโปรโมทนะครับ ว่าจะทำยังไงดีทำให้เป็นเข้าไม่เป็น คลิปนี้มีคำตอบครับผม ก่อนอื่นผมมาสอนการลงปลั๊กอินก่อนนะครับ ก็ นี่ผมเตรียมไฟล์ปลั๊กอินผมไว้ละ นี่ ก็เราแตกไฟล์เลยนะครับทุกคน เอาเรามีแล้วเหรอ เอานี่ไง ผมแตกไฟล์ไปแล้วนี่ไง อันนี้คือระบบ 44C นะครับ ก็เรา สามารถ ปึ๊บ อุ้ย กดเลือกทั้งหมดได้นะครับ แล้วก็กดคัดลอกไป แล้วเราก็ไป3ขีดบนนะครับ ตรงนี้นะ ดูเมาส์ผมไว้นะครับ ทุกคน แล้วก็มากดที่ FTP นะครับ ให้ทุกคนเชื่อม FTP ไว้ สมมติผมจะลงตรงนี้แล้วกัน ลงว่าได้ เราเข้าไปที่ FTP Server เรา อันนี้ผมยกตัวอย่างเซิร์ฟของผมนะครับ ก็มาที่ ปลั๊กอินนะครับผม ก็คือเซิร์ฟนี้ผมกำลังทำกับเพื่อนผมนะ spoil ไว้ก่อน เป็นแนวเอาชีวิตรอดนะครับ นี่ก็ กดที่ปลั๊กอินนะครับ ไฟล์ปลั๊กอิน แล้วเราสามารถวางได้เลย นี่ครับ เป็นอันจบพิธีการลงนะครับ ปลั๊กอินนี้ผมก็แจกไว้นะครับ แล้วส่วนวิธีการทำโหลดหน้าเซิร์ฟนะครับ เดี๋ยวผมมาหา Texture Pack ก่อน ก็นี่นะครับ สมมติผมได้เทคมาละ เทคนี้ก็เป็นของเกียนซีนะครับ ก็ ทุกคนถ้าบีบอัดข้างนอกนี่มันจะไม่อ่านนะครับ เราจะทำโหลด Texture Pack ไม่ได้นะครับ ถ้าเราอัดข้างนอกอย่างนี้ เราต้องไป ทำข้างในนะครับ กดเข้ามาข้างในทีนึง แล้วกดตรงนี้ แล้วค่อยบีบอัดอย่างนี้นะครับ มันถึงจะติด ปั๊บ อันนี้ติดแน่นอน 100% นะครับผม การันตีจาก THE GOT th นะครับ ก็ตรงนี้กด ตัดหรือว่าคัดลอกไปก็ได้ ผมจะตัดนะ ไปที่ FTP ของเซิร์ฟเวอร์เรานะครับ อย่างของผมก็จะเป็นเซิร์ฟเวอร์ของเคนนะครับผม แล้วกดที่ Resource Pack ตรงนี้นะ เฮ้ยควรจะค้างทำไมวะเนี่ย โอเค แล้วกดที่ Resource Pack ไปเลยครับ แล้วเราก็วางได้เลย ปาบวางเข้าไป นะครับ อันนี้ต้องปิดเซิร์ฟก่อนนะครับ ถึงทำได้นะ แล้วเราก็มาตั้งค่าที่ เราก๊อปรูปไว้ก่อน ไอ้ก๊อปชื่อไว้ก่อน อ่ะ เราตั้งชื่อใหม่ก็ได้มั้ง เอาเป็นชื่อง่ายๆก็ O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  อันนี้ O 5ตัวนะครับ แล้วก็ไป เข้าไปที่ไฟล์ตรงนี้นะครับผม แล้วเราก็รอมัน ก็ปรับตามผมเลยนะครับ ตรงนี้ให้เป็น TRUB นะครับ ไป TRUE นะครับ ตามผมเลย แล้วตรงนี้ก็เป็นชื่อไฟล์ของtexture pack นะครับ อันนี้ผมก็ จะเป็นของ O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  5ตัวนะครับ อ่ะ แล้วเราก็กดบันทึกไป แต่ผมไม่ทำนะครับ เพราะผมเป็นเอาชีวิตรอด ผมจะไม่บันทึกนะครับ ผมก็จะลบไป ก็ประมาณนี้นะครับ อ่ะ เราไปดูส่วนของการ ผู้เล่นใหม่นะครับ ที่จะเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ว่าทำยังไงถึงเข้าได้นะครับ ไป โอเคครับผม เมื่อเราเข้าเกมมาแล้วนะครับ เราก็จะอยู่ในหน้าตานี้นะ ก่อนอื่นให้ทุกคนเลือก skin ก่อนเอาผมเป็น skin นี้ แล้วให้คุณกด setting นะครับปั๊บ แล้วให้คุณมาเลือกที่ตรงนี้นะครับ ตอนแรกจะปิดนะ ถ้าทุกคนอยากเล่นเกม เซิร์ฟเวอร์แนว WarZ นะครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้ไป แล้วตรงนี้ก็คือโปรไฟล์นะครับ กดเข้าไป อันนี้คือเปิดไว้เลยนะครับ ถ้าไม่เปิดเข้าไม่ได้นะ ตรงนี้แล้วก็คือเปลี่ยนชื่อเป็นของตัวเองนะครับ ห้ามซ้ำใครในเซิร์ฟเวอร์นะครับ ไม่งั้นเราจะ ล็อกอินไม่ได้นะครับผม อ่ะ สมมุติผมจะตั้งเป็น ลบไป เอาเป็น YOUTUBE แล้วกัน อ่ะ นะครับ แล้วเราก็ มาลบ texture pack ไอ้พวกนี้ออกก่อนนะครับสำหรับจะเข้าเซิร์ฟเวอร์อื่นนะไอ้ตรงเนี้ย เราต้องลบออกก่อนนะ อันนี้ texture pack ของผม โอเค แล้วกดตรงมาที่อันนี้นะครับ ตรงนี้ เราเลื่อนลงมานะครับ ให้เรากดเปิดตรงนี้นะ ตอนแรกมันจะปิดอยู่นะครับ ตรงนี้ ถ้าอยากให้เมนูเหมือนคอมนะ กดเปิดตรงนี้แล้วกดตรงนี้เลื่อนขึ้นข้างบนนะครับ ก็มีประมาณนี้ครับ setting แล้วกด play นะครับ กดตรงนี้ นะครับ แล้วกดตรง3ขีดตรงนี้นะครับ ปาบเข้าไป อันนี้เราก็ใส่ IP ข้างบนนะครับ แล้วก็พอร์ตจะใส่ตามที่ใต้คลิปผมนะครับ ชื่อก็เป็นอะไรก็ได้นะครับผม นี่ผมได้ใส่ไปแล้วไหน ทำไมเซิร์ฟไม่ขึ้นนะ อันนี้ครับขึ้นละ สมมุติ ผมจะเข้าเซิร์ฟนี้นะครับ เป็นเซิร์ฟ ผมตั้งไว้อย่างนี้นะครับ เป็น IP ประมาณนี้ เซิร์ฟที่ผมโปรโมทไปนะครับผม เรากดเข้าไปเลยปั๊บ นี่ครับ มันก็จะมี texture ให้โหลด แล้วกดดาวน์โหลดไป อันนี้เป็นเซิร์ฟแนว WarZ นะครับ มันก็จะมี texture ให้โหลดเป็นธรรมดานะครับ กดเข้ามาก่อนรอนะครับผมสำหรับผู้เล่นใหม่ที่ยังเข้าเซิร์ฟเวอร์ไม่เป็นนะครับ ยังมีคนทำไม่เป็นอยู่นะ แล้วกดพิมพ์นะครับไล่ทุกคนทับ reg นะครับ อุ้ยปะโถเอ้ย กดผิดซะได้ โอเคครับผม หลุดปะเนี่ย ถ้าหลุดก็ต้องอัดใหม่นะ โอเค ไม่หลุด ทับ reg แล้วเราก็เว้นวรรคนะครับ ตามด้วยรหัสที่เราจำได้นะ ครั้งหน้าเราก็จะต้องใช้รหัสนี้ครับสมมติผมเอารหัสนี้ไปแล้ว แล้วครั้งต่อไปที่เราเข้าเซิร์ฟเวอร์นะครับ ให้เรา มันก็จะมีบอกอยู่นะให้ทับอะไรเนี่ย ตามมันเลยเนี่ยตรงนี้นะครับ ตามด้วยรหัสผ่านก็ครั้งต่อไปก็ทับ login ตามด้วยรหัสที่เราตั้งไว้รอบแรกนะครับ ที่เราเข้ามา โอเค ก็ประมาณนี้นะครับ แล้วก็เข้าเล่นเซิร์ฟเวอร์ได้เลย นี่นะ แล้วก็เข้าได้แล้วนะครับ ง่ายๆ easy man ครับ ไว้เจอกันคลิปหน้าผม สำหรับคลิปวิดีโอนี้ สวัสดีครับ บ๊ายบาย จุ๊บ เอา